สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่จะมาเล่ามหาวิทยาลัยชีเป่ยต้าเฉวยนะคะ หรือว่า Northwest University ในเมืองซีอานค่ะ ซึ่งเป็นเมืองที่พี่ชอบมากๆเลยพี่ไปครั้งแรกเลยพี่แบบประทับใจมาก เพราะว่าเป็นเมืองที่สะอาด แล้วก็เป็นเมืองที่แบบมีอาหารฮาลาลค่อนข้างเยอะนะคะ ถึงแม้ว่าพี่ไม่ได้เป็นคนที่แบบกินฮาลาลแต่ว่าแบบ คนที่เขากินฮาลาลอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะชอบเมืองนี้มากๆ เพราะว่ามีอาหารประเภทนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อาหารเมืองนี้อร่อยมากเลยค่ะ โอเค มหาลัยนี้นะคะ ก่อตั้งในปี 1902 นะคะ อายุ 119 ปีแล้วนะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะเก่าแก่เลยทีเดียวนะคะ มหาลัยนี้นะคะ ก็เป็นมหาลัยที่อยู่ในโครงการ 211 นะคะ แล้วก็เป็นมหาลัยที่อยู่top 50 ของประเทศจีนค่ะ มหาลัยนี้นะได้มีฉายาว่าแบบเป็นเจ้าแม่ของแบบปิโตรเลียม วิศวะของประเทศจีนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งที่สร้างแบบนักเศรษฐศาสตร์ที่ค่อนข้างเก่ง แล้วก็นักเขียนที่ค่อนข้างเก่งของประเทศจีนค่ะ มหาลัยนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นภาคจีนนะคะ ซึ่งภาคจีนเนี่ยก็คือใช้คะแนน HSK 4 นะคะ 180 คะแนนขึ้นไป แล้วก็ปิดรับสมัครเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็ค่าเทอมจะค่อนข้างถูกเหมือนกันค่ะ ค่าเทอมนะคะ ถ้าเป็นด้านศิลปศาสตร์นะคะ หรือว่าด้านสังคมนะคะ จะอยู่ที่ 15,000 หยวนต่อปี หรือว่า 75,000 บาทค่ะ ถ้าเป็นด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมนะคะ จะอยู่ที่ 17,000 หยวนนะคะ หรือว่า 85,000 บาทค่ะปอตรีภาคอินเตอร์นะคะ มีแค่สาขาเดียวค่ะ ก็คือสาขาการค้าระหว่างประเทศนะคะ เศรษฐศาสตร์การค้าระหว่างประเทศค่ะ ค่าเทอมจะอยู่ที่ 22,000 หยวน หรือว่า 110,000 บาทนะคะ แล้วก็ต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษนะคะ TOEFL 50 หรือว่า IELTS 5.5 ค่ะ อยากจะบอกก่อนว่าทุนการศึกษาของมหาลัยนี้คือให้เยอะมากนะคะ ถ้าเราจะเรียนภาคจีนสำหรับนักเรียนที่อยากจะเรียน Chemical Engineering นะคะ Resources Exploration Engineering Chinese Language หรือว่าการค้าระหว่างประเทศนะคะ 4 สาขานี้ค่ะ ก็จะสามารถสมัครทุน Silk Road นะคะ แต่ต้องเป็นภาคจีนอย่างเดียวเนาะ ก็จะได้ค่าเทอมค่าหอพักเงินเดือน 2,500 หยวนต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ ส่วนทุนรัฐบาลจีนนะคะ ก็คือเปิดให้แต่ระดับปโทปเอกนะคะ เขามีทุนสานซีก็คือทุนมณฑลของเขาด้วยนะคะสำหรับนักเรียนต่างชาติ ก็จะได้เงินแบบประมาณ 13,000 ถึง1หรือว่า 10,000 หยวนต่อปีนะคะ ซึ่งแสดงว่าเราก็ต้องแบบจ่ายค่าเทอมเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ เขามีทุนนักเรียนต่างชาติด้วยนะคะ ซึ่งได้ให้ทั้งปตรีปโทปเอก อันนี้คือทุนต่างชาติของมหาลัยเลยนะคะ ก็มี 3 ระดับนะคะ ระดับที่ 1 ก็คือให้ค่าเทอมค่าหอพัก ระดับ 2 คือให้ค่าเทอม ระดับที่ 3 ก็คือค่าเทอมครึ่งครึ่งหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะก็คือทุนสอนภาษา ซึ่งทุนสอนภาษาเนี่ยคือเยอะมากๆ คือให้ตั้งแต่แบบครึ่งปี 1 ปีปตรีปโทนะคะ ซึ่งเขาก็จะให้ตั้งแต่แบบค่าเทอม ค่าหอพัก ค่าประกันนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่อเดือนค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่อยากจะเป็นครูสอนภาษาจีนก็สามารถเอามหาลัยนี้เป็นในอ้อมอกอ้อมใจเราได้นะคะ เพราะว่าทุนค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมโหวตข้างซ้ายนี้นะคะ ว่ารอบหน้าอยากให้พี่พูดถึงมหาลัยไหน แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ว่าอยากให้พี่แนะนำมหาลัยไหนค่ะ